ผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ล้วนเชื่อว่า พวกเราไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตพวกเดียว ที่อาศัยอยู่ในจักรวาลแห่งนี้ ข้างนอกนั้นยังมีสิ่งมีชีวิตจากดาวดวงอื่นอีกมากมาย สิ่งมีชีวิตที่มีเทคโนโลยีสูงส่งกว่าเรา คอยเดินทางแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนเราอยู่เสมอ ด้วยวัตถุประสงค์ต่างๆกันไป บางแห่งมีรายงานการพบ UFO และบางแห่งมีรายงานว่ามีผู้คนถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไป ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันได้ทำให้ผู้คนบนโลกอย่างเรา รู้สึกหวาดวิตกกับจุดประสงค์ของมนุษย์ต่างดาวว่า พวกเขาตั้งใจจะทำอะไรกับพวกเรากันแน่ มิติที่ 6 สัปดาห์นี้ เราจะขอเปลี่ยนบรรยากาศนำท่านผู้ชมไปรู้จักกับเรื่องราวที่ถูกขอมาอย่างมากมายเรื่องหนึ่ง เรื่องราวเกี่ยวกับปริศนาลึกลับที่ถูกเล่าสืบต่อกันมายาวนานจากสื่อหนังสือพิมพ์ในอดีต มาจนถึงสื่อเว็บไซต์ในปัจจุบัน เรื่องราวการหายตัวไปอย่างปริศนาของคนทั้งหมู่บ้าน ว่าพวกเขาเหล่านั้นถูกบางสิ่งบางอย่างลักพาตัวไป และพวกเขาเหล่านั้น ถูกลักพาตัวไปทำไม โดยก่อนจะเล่าเรื่องราวนี้ มิติที่ 6 อยากจะบอกกับท่านผู้ชมก่อนว่า ทางรายการไม่ได้มีเจตนาจะสนับสนุนหรือลดความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ที่ได้เคยนำเรื่องราวเรื่องนี้ออกเผยแพร่แต่อย่างใด มิติที่ 6 ต้องการเพียงจะนำเสนอข้อมูลอีกด้านที่เราพบ ให้ท่านผู้ชมได้ใช้วิจารณญาณในการคิด จากข้อมูลอีกด้านหนึ่งเพียงเท่านั้น โดยเรื่องราวนี้เริ่มต้นจากการที่มีเว็บไซต์หลายแห่ง ได้นำเสนอบทความที่อ้างว่าเป็นเรื่องจริงเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับการหายตัวไปของชาวเอสกิโมทั้งหมู่บ้าน ที่ตั้งอยู่ในบริเวณทะเลสาบอันจิคุนิ ซึ่งมีเนื้อหาโดยสรุปดังต่อไปนี้ ในปีคริสต์ศักราช 1930 ณ สถานที่แห่งหนึ่ง มันคือทุ่งน้ำแข็งอันรกร้างทางตอนเหนือของประเทศแคนาดา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปลายฤดูใบไม้ร่วง สถานที่แห่งนี้มันเป็นทุ่งกว้างใหญ่ ที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะและลมแรง โจลาเบล นายพรานผู้เลี้ยงชีพด้วยการดักจับสัตว์ขนปุย เพื่อนำไปทำเป็นเครื่องแต่งกาย ได้เดินทางไปยังหมู่บ้านของชาวเอสกิโมที่เขารู้จักเป็นอย่างดี เพื่อที่จะได้นำสิ่งที่เขาจับมาได้ให้ชาวบ้านนำไปแปรรูปเป็นสินค้าออกจำหน่ายกันต่อไป ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ มันก็ดูจะไม่มีอะไรผิดปกติไปจากที่เคย และเมื่อเขาได้มาถึงยังหน้าหมู่บ้าน โจก็ได้ส่งเสียงตะโกนทักทายไปตามธรรมเนียมของที่นี่ แต่ทว่า มันกลับไม่มีเสียงของใครตอบรับคำทักทายของเขาเลย โจลาเบลเดินตรวจสอบไปรอบๆหมู่บ้าน เขาก็เริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาด เพราะตอนนี้เขาไม่พบชาวบ้านเลยแม้แต่คนเดียว ทั้งๆที่จริงๆแล้ว หมู่บ้านแห่งนี้น่าจะมีชาวเอสกิโมอาศัยอยู่ประมาณ 2,000 คน และช่วงเวลาที่โจไปถึงนั้น มันก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวเอสกิโมกำลังกลับจากการทำงานข้างนอกกันแล้ว ที่ท่าน้ำมีเรือคายักจอดอยู่ แต่กลับไม่มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตใดๆ โจลาเบลจึงลองเดินไปยังกระท่อมของชาวเอสกิโมทีละหลัง ซึ่งมันก็เหมือนเดิม คือไม่มีใครอยู่ที่นี่ หรืออยู่ในบริเวณไหนๆเลย ทั้งๆที่เขายังเห็นว่าภายในบ้านแต่ละหลังนั้น ยังมีอาหารบางส่วนถูกเก็บไว้ แม้แต่เสื้อผ้าที่ทำจากขนแมวน้ำมันก็ยังคงแขวนอยู่ในที่ของมัน โจเห็นประกายไฟอยู่ห่างไกลออกไปจากจุดที่เขายืนอยู่ เขาจึงค่อยๆเดินไปยังจุดนั้นด้วยความระมัดระวัง เพราะตอนนี้เขาเริ่มสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง บางอย่างที่จะทำให้เขานึกถึงปีศาจแห่งรัตติกาล มันอาจกำลังร่ายรำอยู่ใต้แสงจันทร์อยู่ตรงบริเวณจุดนั้นก็เป็นได้ แต่พอโจเดินเข้าไปถึงบริเวณดังกล่าว เขาก็พบเพียงกองไฟ ที่มีหม้อต้มเนื้อจนไหม้เกรียมคาอยู่ อย่าว่าแต่คนเลย ที่นี่ไม่มีแม้แต่เงาของสิ่งมีชีวิตให้เขาเห็นแม้แต่น้อย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับชาวบ้านกว่า 2,000 คนของหมู่บ้านแห่งนี้กันแน่ หลังจากที่โจครุ่นคิดอยู่ครู่ใหญ่ เขาจึงตัดสินใจรีบวิ่งอย่างไม่หยุดพัก เพื่อจะได้ไปยังศูนย์ส่งโทรเลขที่ใกล้ที่สุด และรีบส่งข้อความบอกสิ่งที่เขาได้พบครั้งนี้ ให้กับกองตำรวจม้าของประเทศแคนาดาทราบทันที ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ และพวกเขาต่างก็รู้สึกงุนงงกับการหายไปของชาวบ้านทั้งหมู่บ้านแห่งนี้เช่นกัน หลายหน่วยงานช่วยกันรวบรวมผู้คน จัดตั้งเป็นกลุ่มเพื่อออกสำรวจตามหาชาวบ้านกันอย่างเต็มที่ และสิ่งที่พวกเขาได้พบเพิ่มเติมก็คือ ซากรถเลื่อนที่ใช้สุนัขลากจำนวนหนึ่งถูกฝังอยู่ใต้พื้นหิมะกว่า 12 ฟุต โดยจุดที่พบนี้ มันก็อยู่ห่างออกไปจากบริเวณหมู่บ้านไม่มากนัก ซึ่งก็แน่นอนว่าสุนัขที่ติดอยู่กับรถเลื่อนนั้นล้วนนอนแข็งตายไปแล้วทั้งหมด เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบอีกว่า บางสิ่งบางอย่างมันดูผิดปกติออกไป อย่างเช่นชาวเอสกิโมที่นี่ทิ้งถิ่นฐานไป โดยไม่ได้นำอาหารใดๆติดตัวไปเลย แถมบริเวณที่ชาวเอสกิโมใช้ทำเป็นสุสานฝังศพ ก็พบว่ามันได้ถูกใครบางคน ไม่ก็อะไรบางอย่างขุดศพออกไป เหลือทิ้งไว้เพียงหลุมศพอันว่างเปล่าเท่านั้น หลังจากค่ำคืนแห่งความผิดปกตินี้ผ่านพ้นไป เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงหลายแห่ง มีชาวเขาบริเวณใกล้เคียงล้วนบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า ในคืนดังกล่าว พวกเขาพบเห็นปรากฏการณ์ประหลาด มีลักษณะเป็นลำแสงสีน้ำเงิน ลอยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า อยู่เหนือบริเวณหมู่บ้านแห่งนั้นในช่วงเวลาดังกล่าว ซึ่งพวกเขาต่างก็มั่นใจว่า สิ่งที่พวกเขาได้เห็นในคืนนั้น มันไม่ใช่แสงเหนือที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอย่างแน่นอน เพราะลำแสงที่พวกเขาเห็นนั้นมันมีลักษณะฉายออกไปนิ่งๆ ดูแล้วมันน่าจะถูกบางสิ่งบางอย่างสร้างขึ้นมาเสียมากกว่า ซึ่งต่อมาลำแสงดังกล่าวก็ค่อยๆจางหายไป และเรื่องนี้ก็ได้ทำให้หนังสือพิมพ์ทั่วโลก นำเสนอข่าวการหายตัวไปของชาวเอสกิโมทั้งหมู่บ้านกว่า 2,000 คน และมันก็ได้ทำให้ผู้คนมากมายเชื่อกันว่า ลำแสงดังกล่าวนั้นน่าจะเป็นสาเหตุของการหายตัวไปของชาวบ้าน และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ มันก็ได้กลายเป็นเหตุการณ์ปริศนาอีกเรื่อง ที่ไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้มาจนถึงทุกวันนี้ และมันก็ถือเป็นปรากฏการณ์ลึกลับ ที่ประเทศแคนาดาได้จารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ หลังจากที่อ่านเรื่องนี้จบ มิติที่ 6 ก็อยากจะบอกว่า สำหรับเหตุการณ์หายตัวไปของชาวบ้านเอสกิโมบริเวณทะเลสาบอันจิคุนิเรื่องนี้ มีท่านผู้ชมหลายท่าน ได้แนะนำกับมิติที่ 6 ให้ลองหารายละเอียดเพิ่มเติม ว่าเรื่องราวของหมู่บ้านเอสกิโมเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่ โจลาเบลผู้แจ้งเหตุคนนี้มีตัวตนจริงหรือไม่ และเรื่องทั้งหมดมันคือเรื่องจริง หรือมันเป็นเพียงเรื่องราวที่ถูกแต่งขึ้นมา เพราะในปัจจุบัน มีเว็บไซต์หลาย ๆ แห่งทั้งต่างประเทศ และในประเทศไทยเอง ได้หยิบยกมานำเสนอกันเพียงส่วนของเรื่องเล่า แต่กลับไม่มีที่แห่งใดค้นหาข้อมูลอื่น ๆ มาประกอบเลย ซึ่งมิติที่ 6 ก็ได้พยายามสืบหารายละเอียดข้อมูลที่น่าจะอธิบายความเป็นมา และความน่าจะเป็นที่ถูกต้อง เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันดังนี้ ทะเลสาบอันจิคุนิ มันก็คือทะเลสาบที่เกิดขึ้นอยู่ทางตอนเหนือสุดของประเทศแคนาดา โดยสถานที่แห่งนี้ถูกเรียกว่าแถบนูนาวุต ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็น มีประชากรอาศัยอยู่เบาบาง โดยถ้าจะประมาณการเป็นอัตราส่วนต่อพื้นที่ 50 ตารางกิโลเมตรแล้ว ภายในพื้นที่แห่งนั้น จะมีแต่ทุ่งก้อนหินและหิมะ ไม่สามารถใช้ทำประโยชน์อะไรได้ จำนวนประชากรก็น้อยกว่าประเทศกรีนแลนด์กว่าครึ่งหนึ่ง และผู้คนที่นี่ล้วนใช้ภาษาอินุกทิทุตหรือภาษาเอสกิโม มีเมืองหลักชื่ออากาลุตที่มีประชากรน้อยกว่า 7,000 คน ตั้งอยู่ทางเหนือจากบริเวณที่ตั้งของทะเลสาบอันจิคุนิแห่งนี้ไปไกลมาก ดังนั้น แถบนูนาวุตมันก็ควรจะเรียกได้ว่า เป็นภูมิภาคที่ไม่มีคุณสมบัติในการที่จะใช้ชีวิต น่าจะถือเป็นดินแดนที่ไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิงของประเทศแคนาดากันเลยทีเดียว ส่วนทะเลสาบอันจิคุนิมันก็คือ ทะเลสาบที่เกิดขึ้นมาจากแอ่งน้ำหลายๆแห่ง เชื่อมโยงเข้าด้วยกันเป็นเวลานาน โดยเริ่มจากก้อนน้ำแข็งจากโลกโบราณ ค่อยๆละลายไหลมารวมตัวกัน ไม่ใช่ทะเลสาบที่เกิดจากน้ำทะเลไหลเข้ามาขังในแอ่ง จนเกิดเป็นบ่อทะเลสาบดังเช่นที่อื่นๆดังนั้นที่แห่งนี้ มันก็ไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตประเภทปลาหรือแมวน้ำใดๆเข้ามาอาศัยอยู่ได้แน่ๆ ทีนี้เรื่องราวที่ถูกเล่าขานกันมาเกี่ยวกับโจลาเบล ที่ไปพบเหตุการณ์ประหลาดณที่แห่งนี้ว่าจริงๆแล้วมันถูกนำมาเล่าโดยใคร และที่ไหนเป็นแห่งแรกกันแน่ จากข้อมูลที่พอจะหามาได้นั้น มิติที่ 6 พบว่า เรื่องราวการหายตัวไปของชาวหมู่บ้านเอสกิโมในแถบทะเลสาบอันจิคุนิเรื่องนี้ มันได้ถูกเล่าไว้ในหนังสือชื่อ Stranger Than Science ที่ได้ตีพิมพ์ออกจำหน่ายในช่วงปี 1959 โดยนักเขียนชื่อแฟรงค์เอ็ดเวิร์ด ซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้ปรากฏอยู่ที่หน้า 303 มีความยาว 3 หน้ากระดาษ โดยในเรื่องราวนี้แฟรงค์ได้เขียนเอาไว้ว่า กองตำรวจม้าของประเทศแคนาดาได้เดินทางไปยังที่หมู่บ้านแห่งนี้กับโจลาเบล และได้ยืนยันว่าทุกๆอย่างที่โจเล่านั้นเป็นความจริง นั่นก็คือเกิดเหตุชาวบ้านทั้งหมู่บ้านหายไปอย่างไร้ร่องรอย โดยทิ้งข้าวของทุกอย่างไว้เบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ยังชีพ เรือคายักที่ยังคงตั้งไว้ที่ริมหาด อาหารที่ยังคงแขวนไว้และถูกทำค้างไว้ โดยยังเล่าอีกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบกับซากของสุนัขนอนแข็งตายอย่างไม่เข้าใจว่า ทำไมมันถึงไม่ถูกผู้คนพาไปด้วย โดยเอ็ดเวิร์ดได้เขียนไว้อีกว่า หลังจากการสืบสวนสอบถามไปยังชาวบ้านที่เคยอาศัยอยู่ในที่แห่งนี้ จากสถานที่ใกล้เคียงต่างๆเป็นเวลาครึ่งเดือน ก็ไม่มีใครสามารถอธิบายหรือให้เบาะแสใดๆแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลย จนสุดท้ายพวกเขาก็ไม่สามารถหาข้อสรุปเหตุการณ์ได้มาจนถึงทุกวันนี้ ทีนี้มันก็เลยต้องมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องราวหลายๆจุด เช่นช่วงเวลาที่เกิดเหตุนี้ขึ้นมา นั่นก็คือช่วงเวลาเดือนพฤศจิกายนคริสต์ศักราช 1930 ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่บริเวณทะเลสาบแห่งนี้น่าจะมีอุณหภูมิประมาณ-13 องศาเซลเซียส เรียกได้ว่าเป็นอุณหภูมิที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง น้ำในทะเลสาบมันก็น่าจะกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้ว ดังนั้นเรือคายักของชาวเอสกิโมที่ถูกระบุว่ามันยังคงถูกวางตั้งไว้ริมหาดทะเลสาบ มันก็น่าจะไม่ได้ถูกใช้งานแน่ๆ และมันก็ควรจะต้องถูกเก็บไว้ตามบ้านของชาวเอสกิโมหรือเปล่า เพราะตามสามัญสำนึกของคนทั่วไป ของสำคัญหรือยานพาหนะที่ยังไม่สามารถจะนำมาใช้งานตอนนี้ได้ มันก็ควรจะต้องเก็บรักษาไว้ใช่หรือไม่ และที่สำคัญก็คือ เรือคายักของชาวเอสกิโมนั้น เขาเอาไว้ใช้ล่ากวางคาริบู ไม่ก็มีบางท้องที่เอาไว้ใช้ล่าแมวน้ำแต่ในบริเวณทะเลสาบอันจิคุนิแห่งนี้มันไม่ได้ตั้งอยู่ในบริเวณที่มีสัตว์ดังกล่าวอาศัยอยู่เลย นั่นหมายความว่า ถ้าหมู่บ้านเอสกิโมแห่งนี้มีจริง ชาวบ้านที่นี่ก็ไม่ควรจะมีเรือคายัก ไว้ล่าปลาหรือแมวน้ำหรือเปล่า อีกจุดหนึ่งที่แฟรงค์เอ็ดเวิร์ดได้เขียนบอกไว้ในต้นฉบับ ก่อนที่จะมาเป็นเวอร์ชั่นที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ก็คือ โจลาเบลที่รู้จักกันในหมู่บ้านแห่งนี้ด้วยคำว่าเขารู้จักหมู่บ้านเอสกิโมที่เป็นมิตรแห่งนี้ และที่นี่มีประชากรอยู่ประมาณ 25 คน ที่เขาอ้างว่ารู้จักกันมาหลายปีแล้ว ซึ่งตัวเลขนี้มันกลับไม่ใช่จำนวนประชากรที่ถูกเล่าในเวอร์ชั่นปัจจุบัน นั่นก็คือจำนวน 2,000 คน และในความเป็นจริง กองตำรวจม้าที่ในเรื่องนี้ได้กล่าวอ้าง กลับให้ข้อมูลจริงๆออกมาว่า มันไม่เคยมีหมู่บ้านอะไรอยู่ในบริเวณดังกล่าวมาก่อน ส่วนรายละเอียดที่เขียนไว้ว่าชาวบ้านยังได้ทิ้งชุดหนังสัตว์ที่ทำจากหนังแมวน้ำเอาไว้นั้น มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะบริเวณที่แมวน้ำอาศัยอยู่นั้น มันควรจะอาศัยอยู่บริเวณรอบนอกของแผ่นดิน อยู่ริมทะเล ไม่ใช่ริมทะเลสาบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทะเลสาบที่เกิดขึ้นจากการละลายของก้อนน้ำแข็งอย่างทะเลสาบอันจิคุนิแห่งนี้ไม่ได้เกิดจากน้ำทะเลอย่างที่แห่งอื่นเป็น แสดงว่าเรื่องเล่านี้มีจุดผิดพลาดอย่างแรง ที่ผู้เล่าไม่ได้วิเคราะห์ถึงสภาพภูมิศาสตร์ที่แท้จริงของที่นี่เลย และเรื่องจริงนั้น ในปัจจุบันก็ยังไม่มีรายงานว่าบริเวณทะเลสาบอันจิคุนิ เคยมีหมู่บ้านใดๆสร้างอยู่ ทั้งๆที่โจลาเบลในฉบับของแฟรงค์เอ็ดเวิร์ดกล่าวอ้างได้บอกเอาไว้ว่า ชาวเอสกิโมได้ทิ้งหมู่บ้านไป ซึ่งมันก็ควรจะมีซากหมู่บ้านให้เห็น และก็ไม่เคยมีรายงานว่ามีการส่งใครไปเก็บกวาดหมู่บ้านทั้งหมดเลย เพราะถ้ามันมี อย่างน้อยมันก็ยังยืนยันได้ว่าบริเวณทะเลสาบแห่งนี้เคยมีหมู่บ้านอยู่จริง และทีนี้แฟรงค์เอ็ดเวิร์ดได้ข้อมูลเรื่องนี้มาจากไหน หลังจากที่เรื่องราวการหายไปของชาวหมู่บ้านเอสกิโมริมทะเลสาบอันจิคุนิ ได้ถูกเผยแพร่ต่อมาจนถึงปี 1976 นั้น หนังสือพิมพ์ฮาลิแฟกเฮราลได้นำเสนอรายละเอียดความเป็นไปของเรื่องราวนี้พร้อมกับลงภาพประกอบจากหนังสือของแฟรงค์เอ็ดเวิร์ดที่อ้างว่า มันเป็นภาพหลักฐานของปืนกระบอกหนึ่งและศพของสุนัขที่ถูกพบในหมู่บ้านดังกล่าว ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นภาพถ่ายของช่างภาพและคอลัมนิสต์ ที่ชื่อว่าเอมเมต อี เคลเลอร์ ที่เราพบว่าเขานั้นก็คือ ต้นทางของเรื่องเล่าทั้งหมด ที่ได้เล่าเรื่องนี้พร้อมกับนำเสนอภาพถ่ายเอาไว้ในนิตยสารชื่อเฟดแมกกาซีน ที่ถูกวางจำหน่ายอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนคริสต์ศักราช 1930 ซึ่งเป็นปีที่ถูกอ้างถึงในเรื่องเล่าเรื่องนี้นี่เอง แล้วโจลาเบลมีตัวตนจริงหรือไม่ เรื่องราวจากเคลเลอร์ในสมัยนั้น ก็ได้มีการสืบหาความจริงกันไปตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม คริสต์ศักราช 1931 แล้ว โดยคอตแลนด์สตาร์เนส กรรมาธิการกองตำรวจม้าของประเทศแคนาดา ได้เคยเปิดเผยผลการสืบสวนเรื่องราวที่เอมเมต อี เคลเลอร์เขียนเอาไว้แล้วว่า โจลาเบลนั้นมีตัวตนอยู่จริง แต่เขาทำงานอยู่ในแถบทางเหนือของจังหวัดมานิโทบา ซึ่งจังหวัดนี้ตั้งอยู่ทางตอนกลางของประเทศแคนาดา และที่แน่ๆ เขาไม่ได้เป็นนายพราน และภาพหลักฐานที่เคลเลอร์นำมาใช้นั้น มันก็ไม่ได้เป็นภาพถ่ายที่เขาถ่ายไว้ แต่มันเป็นเพียงภาพถ่ายที่ถูกนำมาจากแฟ้มคดีของตำรวจม้าในคดีอื่นเท่านั้นเอง แต่มันก็กลายเป็นว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา รายงานจากหนังสือพิมพ์ฮาลิแฟกเฮราลนั้น ไม่ได้มีใครนำมาพูดถึงเลย ผิดกับหนังสือของแฟรงค์เอ็ดเวิร์ดที่ถูกพิมพ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แถมเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ถูกปรับเปลี่ยนไปบางส่วน อย่างเช่นจำนวนของชาวบ้านที่ตอนแรกบอกว่ามีเพียง 25 คน ก็ถูกเพิ่มขึ้นมาเป็น 30 คน ซึ่งตัวของแฟรงค์เอ็ดเวิร์ดเองก็ไม่เคยบอกถึงแหล่งที่มาของเรื่องราวนี้ ไว้ในหนังสือของเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียว และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหน เรื่องราวของแฟรงค์เอ็ดเวิร์ดเรื่องนี้ ก็ยังคงถูกนำไปเล่าต่อกันในหนังสือแนวเรื่องลึกลับปริศนา โดยไม่มีข้อมูลนำเสนอเพื่อสนับสนุนอะไรเพิ่มเติมอีกเลย ยาวนานมาจนกระทั่งถึงปี 1976 และในปี 1977 นี้เอง ที่เรื่องราวนี้ได้ถูกนัก UFO วิทยาชื่อเบ็ตตี้ฮิลหยิบยกมานำเสนอว่า เหตุการณ์หายไปของชาวบ้านเอสกิโมในแถบทะเลสาบอันจิคุนิเรื่องนี้ มันก็คือเหตุการณ์ที่เกิดจากมนุษย์ต่างดาว ได้เดินทางมาลักพาตัวชาวบ้านไป จากจุดนี้มันก็ได้ทำให้เหล่านักเขียนคอลัมน์แนว UFO และเอเลี่ยน เริ่มนำเสนอเรื่องราวนี้ พร้อมกับสมมติฐานเกี่ยวกับการลักพาตัวของเอเลี่ยนกันตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ The World's Greatest UFO Mystery โดยไนเจล บรันเดล และโรเจอร์ บอร์ แถมยังเพิ่มจำนวนประชากรให้มากขึ้นเป็น 1,200 คน รวมถึงเพิ่มพยานพบเห็นแสงประหลาด และ UFO บินอยู่เหนือทะเลสาบ และปรับเนื้อหาให้โจลาเบล รายงานเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยโทรเลข แทนที่จะเป็นการเดินทางด้วยเท้าแบบต้นฉบับ ทั้งๆที่จริงๆสถานที่แห่งนั้น มันไม่มีสถานีที่จะสามารถส่งโทรเลขได้เลย ในปี 1988 หนังสือชื่อ Mysterious Canada ของจอห์นโคลัมโบ ก็ได้นำเรื่องราวที่ถูกดัดแปลงนี้มานำเสนออีกครั้ง ซึ่งมันก็ได้ทำให้เรื่องราวต้นฉบับถูกลบเลือนไป และกลายเป็นเรื่องราวใหม่นี้แทน ต่อมาในปี 2001 เว็บไซต์ renzi.com ได้เพิ่มจำนวนตัวเลขประชากรของหมู่บ้านแห่งนี้ขึ้นเป็น 2,000 คน และได้เพิ่มรายละเอียดการพบซากศพของสุนัข ให้ถูกฝังลึกลงไปใต้พื้นหิมะกว่า 12 ฟุต ในจุดห่างจากหมู่บ้านขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่ง มาจนถึงปี 2006 หนังสือ The Canadian UFO ของรุตโคสกี้และดิชแมน ก็ได้นำเรื่องนี้มาตีพิมพ์ซ้ำ โดยเพิ่มเหตุการณ์ไปอีกว่า หลุมศพในสุสานของหมู่บ้านแห่งนี้ ได้ถูกขุดศพหายไปอย่างปริศนาเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเรื่อง นั่นจึงทำให้ข้อมูลบนเว็บไซต์ในปัจจุบัน ได้นำเรื่องราวนี้มานำเสนอแตกต่างกันไปในเรื่องของรายละเอียดหลายๆจุด จากต้นฉบับของแฟรงค์เอ็ดเวิร์ด โดยที่ทุกอย่างที่ยังคงเหมือนเดิมอยู่ก็คือ ชาวบ้านได้หายตัวไป ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปยังต้นฉบับตั้งแต่แรก ไล่มาจนถึงรายงานจริงๆจากกองตำรวจม้าของประเทศแคนาดา ไปจนถึงการสืบหาข้อมูลในช่วงสมัยนั้นตั้งแต่แรก และให้ความสำคัญกับมันมากกว่าหนังสือของแฟรงค์เอ็ดเวิร์ด เรื่องราวมันก็คงจะไม่เลยเถิดมาผิดๆแบบนี้ มาจนถึงเว็บไซต์ในบ้านเราอย่างเป็นแน่ จากเรื่องราวในหนังสือที่ไม่มีการอ้างอิงแหล่งข่าวอะไรในอดีต กลับทำให้คนในปัจจุบันต้องหลงเชื่อว่ามันเคยมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นจริง ในชนิดที่แม้แต่เรื่องราวปัจจุบันเอง ก็แตกต่างจากต้นฉบับมากมายอยู่หลายจุดขนาดนี้ และไม่มีทีท่าว่าจะมีใคร สามารถหยุดเรื่องเล่าหลอกลวงซ้ำซากนี้ได้เลย และมันก็ได้ทำให้ภาระทุกอย่าง ต้องตกมาอยู่ที่คำว่าวิจารณญาณของเรากันอีกครั้ง และมันก็ได้ทำให้เราได้ตระหนักถึงสัจธรรมที่ว่า สื่อที่ไร้จรรยาบรรณ สามารถสร้างเรื่องราวที่ทำให้ผู้คนหลงเชื่อได้อยู่เสมอ ซึ่งสุดท้ายก็ไม่มีใครออกมารับผิดชอบอะไรอยู่ดี และคาดว่าในอนาคต เราก็ยังคงจะได้เห็นเรื่องราวการหายตัวไปอย่างปริศนา ของชาวหมู่บ้านเอสกิโม ริมทะเลสาบอันจิคุนิแห่งนี้ถูกนำเสนอซ้ำแล้วซ้ำเล่า กันไปอีกนานแสนนาน หลังจากจบรายการมิติที่ 6 แล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทิ้งคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดี